แต่ช่วงแรกเราจะว่ากันที่เรื่อง
ค่ะ
ดิไอคอน กรุ๊ป ก่อนนะคุณผู้ชมฮะบอกเลยเป็นการรันไปทุกวงการ ตอนนี้คนเนี่ยก็ดูฮะว่าเอ๊ะคลิปต่างๆที่มันเคยเป็นข่าวเนี่ยมันมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องอาจจะเป็นแม่ข่ายแม่ทีมต่างๆล่าสุดมีคลิปหนึ่งฮะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นบอสตำรวจฮะแต่งตัวยศตำรวจแต่งเต็มเครื่องแบบเลยขึ้นไปบนเวทีชวนเลยบอกว่าเป็นตำรวจไม่รวยมาลงทุนมาทำธุรกิจขายตรงนี่แหละถึงเป็นเศรษฐีเงินล้านลองไปดูคลิปบางช่วงบางตอนก่อนครับ
ค่ะ แต่งเต็มแต่งเต็ม ค่ะ อืม
สิ่งที่สำนักงานแห่งชาติเอาจากผมไปคือเวลา ผมเป็นตำรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน สามสิบ วันในหนึ่งเดือน สิบสอง เดือนในหนึ่งปี เป็นตำรวจไม่มีวันหยุด ผมเลยจำเป็นต้องหาสิ่งที่มาชดเชย หาสิ่งที่จะมาตอบแทนกับสิ่งที่ผมขาดหายไป
นะฮะคลิปนี้ฮะมาจากเพจอีซอขยี้ข่าวของจริงนะฮะต้องบอกแบบนี้นิดนึงต้องให้เครดิตเขานะฮะคุณผู้ชมฮะคลิปนี้มีนี่เขาบอกว่าคลิปนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปการจัดงานทางอีซอขยี้ข่าวบอกว่า
ค่ะ อืม
เป็นการจัดงานของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่จัดงานอย่างอลังการเลยแล้วก็มีคนไปร่วมงานเป็นจำนวนมากคือจริงๆถามว่ามันใช่ไหมมันก็ใช่อะฮะมันเป็นยุคแรกๆของที่บริษัทดิไอคอนเนี่ยเพิ่งเริ่มทำกิจการใหม่ๆและมีไฮไลท์สำคัญนะบนเวทีก็คือมีตำรวจฮะยศพันตำรวจเอกครับขึ้นเวทีกล่าวแนะนำตัวเอง
ค่ะ อืม
แล้วโอ้โหก็เรียกเสียงปรบมือเป็นอย่างมากเพราะว่าแต่งชุดตำรวจเต็มยศ
แต่งเต็มยศ
ติดบัตรอีกต่างหาก
บาท นี่คือเต็มไปด้วยดาวเหรอ ดูสิกี่ดวงตัวกี่ดวงโอ
เออนะฮะ เชี่ยว้ชาญไหมเชี่ยวชาญไหมฮะเรื่องดาวเรื่องทหารเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่เชี่ยวชาญไม่ไม่ไม่กล้าพาดพิงแต่เข้าไปฟังคลิปเขาเหมือนกันโอ้
อ๋อไม่เชี่ยวชาญเลยฮะ อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอฮะแหมนึกว่าจะให้คุณกูกุ๊กอธิบายเรื่องดาว
เขาพูดชัดเลย ไม่กล้าไม่กล้าพาดพิงอืม
คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะตำรวจนายนี้ตามคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกฮะเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีแต่คลิปวิดีโอที่ปรากฏเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอเก่าครับตอนที่ขณะนั้นน่ะนายตำรวจท่านนี้ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสอบสวนก็ขึ้นไปพูดบนเวทีเนี่ยแหละฮะชักชวนให้มาลงทุนและบางช่วงก็พูดถึงเรื่องสวัสดิการตำรวจรายได้วันหยุดวันลาไม่ค่อยมีส่วนการขึ้นเงินเดือนขึ้นทีละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทจึงต้องมีอีกหนึ่งอาชีพเพื่อมาทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปก็คือพูดง่ายๆฮะเป็นตำรวจอะมันไม่รวยต้องมาทำธุรกิจขายตรงกับที่นี่แหละเนี่ยแหละฮะเนี่ยคือสาระสำคัญของคลิปนี้ซึ่งแน่นอนมันเป็นภาวะที่เอ๊ะตกลงนะนายตำรวจท่านนี้เป็นแม่ข่ายแม่ทีมหรือเปล่าหรือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดร่วมกับกรณีของบริษัท
อืม ค่ะ
ดิไอคอน กรุ๊ป หรือไม่เนี่ยนะครับผม
ปรากฏว่าวันนี้ช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาค่ะ นายตำรวจคนดังกล่าวก็มีการชี้แจงแล้วนะคะ บอกคลิปที่เห็นเนี่ยที่มีการแชร์กันตอนนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเขายืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะทำให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียแต่อย่างใด แต่สาเหตุหลายคนก็คงสงสัยอย่างที่คุณตุ๋ยตั้งข้อสังเกตว่าพี่เขาเนี่ยสวมเครื่องแบบเต็มยศนะคะ ขึ้นเวทีไม่ได้แต่งครึ่งท่อนด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้แต่งไพรเวทแต่งแบบเต็มยศเลย
อืม
เขาบอกว่าจริงๆการสวมเครื่องแบบขึ้นเวทีก็เป็นแค่สวมขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปพูดเหมือนแชร์ประสบการณ์ นี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของเขาเขาบอกเขาทำธุรกิจเสริมเท่านั้น และย้ำว่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ ตัวเขาเองไม่เคยเป็นสมาชิกของ ดิไอคอน นะคะ ไม่เคยรู้จักกับบอสพอลไม่เคยรู้จักกับบอสอื่นๆใน ดิไอคอน เลยตนเคยเป็นสมาชิกของบริษัทอื่น ซึ่งตอนที่คุณตำรวจนายนี้ออกมาชี้แจง เขาพูดชื่อบริษัทด้วยนะคะ
อืม
บอกว่าเขาเป็นสมาชิกของ เจอเนส
อืม
ตอนนั้นก็ขึ้นไปแชร์ในฐานะที่เขาเป็นแม่ทีมของ เจอเนส แต่ว่า ดิไอคอน เนี่ยเป็นคนจัดงานมาให้ แล้วเขาบอกหลังจากนั้นเขาหยุดทำค่ะ
อืม
เขาลาออกไปนานกว่าสองปีกว่าแล้ว บอกแบบนั้นค่ะ
ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ก็คือว่าทางด้านของบอสพอลเนี่ยเขาทำธุรกิจกับเจอเนสก่อนขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงเนี่ยนะฮะแล้วกลุ่มของบอสพอลที่อยู่ที่บริษัทเจอเนสเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ดิไอคอน นั่นแหละเออเขาเรียกว่าเป็นเครือข่าย
อืม เป็น
ดิไอคอน เป็นกลุ่ม ดิไอคอน เนี่ยแหละฮะก็เลยเนี่ยมีนายตำรวจท่านนี้เนี่ยไปร่วมงานเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ยังไงอีกฮะคุณกุ๊กเห็นบอกว่า
ค่ะ เขาบอกว่าส่วนที่ขึ้นไปบนเวทีเขาบอกเป็นเวทีการจัดของ
อืม
ดิไอคอน จริงๆ แต่ว่า ดิไอคอน เนี่ยเชิญคุณตำรวจนายนี้ขึ้นไปพูดเพียงเพียงแค่ครั้งเดียว
ครับ
แล้วยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ทีนี้พอเป็นประเด็นแบบนี้ตัวเขาเองก็เครียดเพราะถูกโยงว่านี่เป็นหนึ่งในบอสหรือเปล่าเป็นบอสตำรวจหรือเปล่า
ครับ อืม
ทั้งๆที่เขาบอกว่าไม่เป็นความจริง แต่เรื่องนี้ล่าสุดมีการรายงานให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบแล้วนะคะแต่อยากให้สังคมบอกว่าอย่าตัดสินเพียงแค่คลิป
ครับ
คำถามคือหลังจากนี้จะมีการฟ้องไหม เขาบอกว่าตอนนี้ยังนะ แต่อีกหน่อยไม่แน่ เพราะถ้าเกิดเขาเสื่อมเสียมากๆ อาจจะต้องมีการปกป้องตัวเอง บอกแบบนี้
ก่อนจะฟ้อง
อืม
เอาทางทางวินัยตำรวจก่อนนะเพราะว่าวันนี้คนวิจารณ์ตรงนี้เยอะมากกับทางตำรวจเนี่ยนะฮะพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้ก็มีการเรียกตำรวจนายนี้นะครับมาสอบปากคำทันทีในวันนี้แล้วก็ต้องดูว่าตำรวจนายนี้เอาเวลาไหนไปทำธุรกิจเอาเวลาราชการไปทำหรือเปล่านะครับซึ่งอาจจะมีความผิดคือต้องลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาแต่ว่าผิดหรือไม่ขอรอการสอบสวนอีกครั้งคุณผู้ชมฮะคำถามนี้ปรากฏว่าไปถึงท่านนี้ฮะผบตรฮะพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรฮะก็พูดถึงคลิปนี้นะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมฮะอย่ามองเพียงแค่เรื่องกรณีว่าเอ๊ะเป็นดิไอคอนหรือไม่ดิไอคอน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เสียงวิจารณ์ตามมาก็คือบอกว่าก็ตำรวจอะเงินเดือนน้อยไงสวัสดิการก็น้อยอะไรต่างๆน้อยทำให้ตำรวจก็เลยขอโทษนะฮะมันก็
อืม ต้องหาอาชีพเสริมเปล่า
มันก็เลยมีข่าวเรื่องของอาชีพเสริม
ค่ะ
ไอ้ที่ทำสุจริตอะเข้าใจได้ฮะบางทีช่วยเมียขายผักช่วยเมียทำร้านอาหารเนี่ยเข้าใจได้แต่
อืม
คนวิจารณ์เลยบอกว่าไงรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
เพราะสวัสดิการตำรวจไม่ดีไงก็เลยทำให้ตำรวจต้องทำธุรกิจกับดิไอคอนทางผบตรบอกว่าสั่งการแล้วนะฮะกับทางด้านพลตำรวจโทอัครเดชเนี่ยแหละแต่ต้องแยกเป็นสองส่วนคือหนึ่งต้องตรวจสอบว่าตำรวจที่ทำคลิปคนนี้ที่ออกมาพูดแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นการชักชวนหรือเปล่าก็เรียกให้มาสอบปากคำแล้วนะครับผมซึ่งก็ให้หลักการว่าจะไม่มีการช่วยเหลือกันนะตำรวจเพราะว่าคนก็จะวิจารณ์ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะว่าการกระทำของตำรวจนายนี้มันเข้าข่ายความผิดคือฉ้อโกงประชาชนหรือความผิดพรบคอมพิวเตอร์ไหมสองประเด็นนี้สำคัญนะคุณผู้ชมคือการแต่งเครื่องแบบตำรวจเนี่ยไปคือมันไม่ใช่เวลาราชการและคุณแต่งไปในงานของเอกชนแบบเนี้ยต้องตรวจสอบก็เลยสั่งให้สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบความผิดทางวินัยนะครับโดยทำเป็นและอักษรกลับมารายงานให้กับผบตรเลยนะฮะภายในสองวันนับจากนี้ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
สวัสดิการตำรวจก็นี่ไงตำรวจเงินเดือนน้อยสวัสดิการไม่ดีอะไรต่างๆก็เลยต้องมาทำอาชีพเสริมผบตรพูดเรื่องนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับคือบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะจะได้รู้ว่าตำรวจควรปรับปรุงและพัฒนาการทำงานตำรวจในรูปแบบไหนนะครับแต่ข้าราชการตำรวจก็ต้องรู้ว่าสิ่งใดควรแสดงออกหรือไม่ควรแสดงออกอย่างไรนะฮะความเห็นบางอย่างจากผู้ใต้บังคับบัญชาบางครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีแต่การเอาเวลาราชการไปทำงานแบบนี้ถ้าไม่ใช่การเบียดบังราชการเป็นส่วนตัวไม่ว่ากันแต่การสวมเครื่องแบบไปขึ้นเวทีเอกชนแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จะถูกต้องหรือไม่ต้องตรวจสอบอย่างจริงจังนะครับคือส่วนตัวผบตรบอกว่าก็สนับสนุนนะตำรวจที่ทำมาหากินโดยสุจริตแต่ความหมายคือต้องทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายสุจริตชนไม่เบียดเบียนราชการและไม่หลอกลวงคนอื่นด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปดังกล่าวยอมรับว่าตำรวจนายนี้นะมีลักษณะพูดโน้มน้าวชักชวนจริง
ค่ะ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนร่วมทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและทำให้เสียทรัพย์สินก็จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญาด้วยนะครับผม